เอาละครับพี่น้องทุกคน วันนี้นำเสนอไข่เจียวแฝด เฮ้ย ไม่ใช่ ไข่แฝดดาวครับผม <laughs> มื้อนี้ครับไม่รู้กินอะไรนะครับ นี่ก็เลยครับ เจียวไข่ดาว
ไข่ดาว
ครับ
ไข่แฝดครับ แฝดดาว
ตั้งไฟอ่อนๆ นะครับ นี่ค่อยๆ หนัวไปครับผมเนี่ย ใครไม่รู้จะกินอะไรนะครับ เอาเมนูนี้ลองไปทำดูกันได้นะครับผม ไปดูกันเลย
เอาครับ เมนูอะไรไม่ออกครับ นี่ครับ ง่ายสุดแล้ว ไข่ดาวครับ แฝดคู่ครับผม รอสะเด็ดน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ ตักใส่จานเลยครับพี่น้อง อ้อ ว้าว ใส่ แล้วแต่ชอบครับ ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊ว น้ำปลา แล้วแต่ชอบนะครับ ไป มีประโยชน์ด้วยครับ มีโปรตีนต่อร่างกายนะครับ สุกแล้วครับผม โอ้ มาเด้อ มากินด้วยกันเด้อ อยากกินข้าวอ่ะ โอ้ ใครให้กินกับมากะ มากะ